เจอกันกับTuiแล้วก็ครอบครัวอีกเช่นเคยค่ะ ทักทายค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆค่ะเผื่อแฟนคลับท่านไหนคิดถึงTuiแล้วก็ครอบครัวค่ะ Tuiก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ เปิดคลิปมาด้วยการทำอาหารค่ะ Tuiคิดว่าแฟนคลับทุกคนก็คงจะรู้แล้วค่ะว่าแม่Tuiทำอะไร ก็คือทำน้ำยาขนมจีนค่ะและนี่ก็เป็นสภาพกะทิเมืองหนาวค่ะ ทุกคนก็จะจับตัวกันเป็นก้อนอย่างที่เห็นค่ะ ไม่เหมือนกับที่เมืองไทยค่ะ ที่กะทิค่อนข้างที่จะเหลวมากๆเลยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งค่ะ ที่คุณพ่อชอบกินมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าให้กินปลาเป็นตัวคุณพ่อจะไม่กินค่ะ เราก็เลยเอามาดัดแปลงค่ะ ไม่ได้แบบทางตรงค่ะเนาะเราก็ต้องเอาแบบทางอ้อมค่ะ เพื่อที่จะให้คุณพ่อได้กินปลาค่ะ ส่วนวิธีการทำน้ำยาขนมจีนก็ตามแบบฉบับแม่Tuiค่ะ อาจจะไม่ถูกต้องตามวิธีการทำน้ำยาขนมจีนค่ะ ส่วนวิธีปรุงก็ตามที่เราชอบเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ เพิ่มความนัวให้กับน้ำยาขนมจีนค่ะ ตอนนี้น้ำยาขนมจีนสูตรแม่Tuiก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่งหน้าด้วยการโรยด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะ หน้าตาก็ออกมาได้น่ากินทีเดียวค่ะ ส่วนเส้นขนมจีนก็อีกตามเคยค่ะ เราจะใช้เส้นขนมจีนอบแห้งค่ะ แล้วเราก็เอามาต้มในน้ำเดือดค่ะ อาจจะไม่ค่อยอร่อยแล้วก็ไม่ค่อยสดเหมือนขนมจีนที่เมืองไทยค่ะ พอเส้นขนมจีนนิ่มได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะเอามาสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้เส้นขนมจีนสะอาดค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนไม่ชอบกินขนมจีนค่ะ Tuiก็ได้ทำอาหารอีกอย่างหนึ่งไว้ให้น้องๆด้วยค่ะ ก็คือเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ก็ทำมาจากมันฝรั่งค่ะ ตอนนี้จะเห็นว่าคุณพ่อแล้วก็น้องไวดาค่ะกำลัง นั่งกินข้าวพร้อมๆกันค่ะ ส่วนลูกชายทั้งสองค่ะ ยังไม่กลับมาจากข้างนอกค่ะ ก็เลยไม่ได้เห็นน้องๆค่ะ ก็เช่นเคยค่ะ คุณพ่อได้กินของอร่อยค่ะ วันนี้มีถั่วงอกด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มีผักต่างๆด้วยค่ะ น้องไวดาเป็นคนที่ชอบถั่วงอกเหมือนกับคุณพ่อเลยค่ะ ถ้าแฟนคลับได้ติดตามในคลิปของTuiแล้วก็ครอบครัวค่ะ จะรู้ว่าคุณพ่อไม่ชอบกินปลามากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะปลาที่ตัวเต็มๆค่ะ คุณพ่อไม่กินค่ะ แต่ถ้าเราเอามาดัดแปลงค่ะ อย่างเช่นน้ำยาขนมจีนค่ะ คุณพ่อจะตักแล้วตักอีก ตักแล้วตักอีกจนเกือบหมดหม้อ นี่เป็นรอบที่2ค่ะ
โอเค ใช้มือ
ใช้มือหยิบเส้นขนมจีนเลยค่ะ หยิบทีหนึ่งนี่เกือบจะครึ่งกิโล
อุ้ย2 วันก่อนซื้อที่ ร้านอาหารไทย อ๋อ
โอ้ยเนาะคริสเตียนนี่ก็ได้ เอาน้ำซุปด้วย เอาไปอีกน้ำซุป มันจะได้อร่อยอร่อย
มีพอสำหรับทุกคนไหมครับ
เต็มหม้อค่ะ เอาไปเลยเยอะๆ
เต็มหม้อ เต็มหม้อสำหรับซอยทุกคน
สำหรับทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เป็นรอบที่3ค่ะ
ใครมาอีก <laughs> ยังหิวข้าวขอโทษครับ
<laughs> ยังหิวข้าว
ได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลย
บ่
ขนมจีนเกือบหมดหม้อแล้วค่ะ
โชคดีมีที่มีพอ
เอาน้ำซุปไปเยอะๆ มันจะได้อร่อย เจออาหารถูกใจค่ะ กินไม่ยอมหยุด ทำไมไม่เอาอีก
อ๋อพอแล้วครับ
เอาเยอะๆ
แต่ อร่อย
น้องไวดาก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบกินขนมจีนเหมือนกันค่ะ เวลาที่Tuiทำค่ะ Tuiจะไม่กล้าทำเผ็ดค่ะ เพราะว่ากลัวลูกๆทั้ง3จะกินด้วยไม่ได้ค่ะ เพิ่มความหอมกับซุปค่ะ ก็เด็ดผักชีลงไปค่ะ ทุกคนชอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องไวดาเอง แล้วก็ตัวคุณพ่อค่ะ ชอบผักชีมากๆเลยค่ะทุกคน
Bisschen machen dazu.
นี่เป็นอาหารหวานของทุกคนวันนี้ค่ะ วันนี้แม่ Tui ทำบัวลอยใส่ด้วยมันเทศค่ะ ไม่รู้ว่า Tui พูดถูกหรือเปล่าค่ะ ถ้าไม่ถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เพิ่มความมันให้กับบัวลอยค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะที่แม่ Tui ได้ทำบัวลอยแล้วก็ใส่ด้วยมันเทศค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าคุณพ่อชอบหรือเปล่า คุณพ่อเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ชอบเมนูบัวลอยมากๆเลยค่ะ ไม่เพียงแค่กินเปล่าๆค่ะ ถ้าสังเกตดีๆค่ะ ในถ้วยของคุณพ่อจะมีข้าวเปล่าอยู่ด้วยค่ะทุกคน คุณพ่อกินบัวลอยกับข้าวเปล่าค่ะ เป็นอาหารหวานค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งที่สองค่ะ ที่คุณพ่อมาตักบัวลอยค่ะ แสดงว่าสูตรนี้ถูกใจคุณพ่อไม่เบาค่ะ หิวก็หิวค่ะ แต่ว่าการบ้านของน้องวนิดาก็ ต้องช่วยทำด้วยค่ะ
Das war nach der Familie.
ก็อย่างที่เห็นค่ะว่าคุณพ่อกินขนมบัวลอยไปด้วย
Tiere.
แล้วก็ สอนการบ้าน
Hast du nochmal Killer oder nicht mehr?
น้องวนิดาไปด้วยค่ะ
Nein,
Okay.
Das hat sich ja dahingeschrieben.
Ansehen und ging die zweite
เอาเป็นว่าก่อนที่คลิปจะ ยาวไปมากกว่า
und die dritte Nacht wieder mit.
นี้ค่ะ Tui แล้วก็ครอบครัวขอตัวลาแฟนคลับทุกคนไปแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณ
Da war alles wie das erste Mal.
ทุกๆกำลังใจ ค่ะที่ส่งมาให้
Und sie tanzten jedes Mal, bis die Schuhe entzwei waren, also bis die Schuhe zertanzt waren.
Tui แล้วก็ครอบครัว โดยตลอดค่ะ คลิป นี้ ไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Das dritte Mal aber nahm er zum Wahrzeichen einen Becher mit, von dem, wo sie den Wein getrunken haben. Als die Stunde gekommen war, wo er antworten sollte, streckte er die drei Zweige und den Becher, nee, steckte er die drei Zweige und den Becher zu sich und ging vor den König. Die